โอเคครับพี่ปุ๊งั้นผมขอพูดถึงภาพรวมนิดนึงก่อนละกัน คือตอนนี้ แน่นอนครับหน้าที่ของพวกเราก็ต้องหาว่าเอ้ยถ้าโหถ้า market cap เบอร์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับมันมันแบบปรับฐานนะครับโดยเฉพาะวันนี้เบอร์หนึ่งอย่าง Delta นะครับเบอร์ห้าอย่าง เอ โอ ที นะครับที่มีโอกาสในการปรับฐานต่อเนี่ย Fund Flow เนี่ยมันก็จะมีอ่ะตัวเลือกนะครับกลุ่มค้าปลีกกลุ่มธนาคารซึ่งเดี๋ยวสองกลุ่มนี้เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองเอากลุ่มพลังงานของทางพี่ปุ๊ก่อนพี่ปุ๊เห็นไหมว่าสถานการณ์ environment แบบนี้ที่งบบางตัวออกแล้วแล้วสัปดาห์นี้งบพลังงานเกือบทุกตัวจะมีการทยอยรายงานเนี่ยนะครับท่ามกลางราคาที่โดนกดลงมานะครับท่ามกลางปันผลที่แบบโอ้กลุ่มพลังงานก็มีแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิวขึ้นมาแล้วเนี่ยพี่ปูคิดว่าถ้า Fund Flow มันจะไหลเข้าพักในกลุ่มพี่อันดับแรกก่อนเลยระยะสั้นๆตรงนี้พี่เห็นด้วยไหมแล้วว่าถ้ามันจะไหลจริงๆอ่ะพี่ปูคิดว่ามันจะไหลเข้ามาในตัวไหน
ก็ก็มีความเป็นไปได้ครับ เพราะว่า หุ้นอย่างปตทอย่างเงี้ยก็เป็นหุ้นที่เป็น proxy ของของเซ็ตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเดลต้า weak ลงมีการ sell off จากตรงนั้นไปนะครับ valuation ของของหุ้นพลังงานเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็ถูกหมดนะครับตัวปตทปตทสผนะครับหรือแม้กระทั่งตัวที่ outlook stable นะครับจ่าย dividend ได้อย่างไทยออยล์อย่างเงี้ยก็น่าจะเริ่มมีคนหันกลับมาสนใจครับ
ครับอย่างนี้เพราะฉะนั้นคือเรามองไปในฝั่งของตัวปตทก่อนเนาะเพราะว่าปตทอย่างที่ปุ๊บอกว่างบมันอาจจะไม่ได้ดีแต่ในเรื่องของความผันผวนของงบเนี่ยมันดูเหมือนกับมันอาจจะดูดูท่ามกลาง safe กว่าตัวอื่นนะไทยออยล์งบออกแล้วเดียวค่า
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ price per book trade ลบสาม standard deviation ปันผล หกเปอร์เซ็นต์ กว่าเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี่ปุ๊ก็เลยมองเป็นสองตัวนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคได้เลยครับพี่ปุ๊วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นก็คือในฝั่งของตัวกลุ่มพลังงานนะครับ